สวัสดีครับผมนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ iHAVECPU ครับผมเปา iHAVECPU ฮะ วันนี้สบายๆนะ หลายๆคนอยากเห็นครับสำหรับ 5060 ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่กำลังมาแรง
อืม
วันนี้มันมาอยู่ในหัวข้อของการว่าต้องการอัปเกรดแล้วหรือยัง มีคำถามว่าพี่เปาครับผมอยากให้ test 3060 เจอกับ 5060 ดูซิว่าวันนี้มันจะต่างกันขนาดไหน
อา ใช่ครับ
ดังนั้นเนี่ยวันนี้เราจะเปิดหัวกันด้วย อันนี้คือการ์ดจอ
เออ
RTX 3060 ที่เป็นแอมแปร์ตัวเก่าแล้วกันนะ
อืม ตัวเก่า ตัวเก่า
VRAM 12 กิกตรงเนี้ย
ใช่
ที่หลายๆคนใช้อยู่แล้วกันนะ
ครับเราก็เลยเอามาดู
วันนี้มาเจอกับอะไรครับ 5060
นี่รุ่นน้อง
Inno 3D Twin X2
ครับ
8 GB GDDR7 วันนี้ test based on CPU ตัวเดิม
7500F นั่นเอง
AMD RYZEN 5 7500F เหมือนเดิมบอร์ด
ครับผม
A620 เหมือนเดิม และ
ME
บน RAM DDR5 32 GB เหมือนเดิม
เหมือนเดิมหมดเลย
เหมือนเดิมไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับตัว
ครับ
power supply 650 วัตต์ 80 พัทบอลเหมือนเดิมตรงนี้นะครับ
อืม
ทั้งคู่แล้วก็ใช้ sink ด้วย
ยิงลม
ID Cooling SE 214 XT Plus ตรงนี้นะ Storage 1 TB 7500F sink ลมซะ
ให้มันอุ่น
บอร์ด A ซะ 5060 ซะ แรม 32 GB DDR5 Storage 1 TB 650 วัตต์
ราคาก็เท่าเดิม <laughs>
โอ้โห 27 27 นี่คือล่างเต็มนะ คือ
Full HD พลังดิบ Extreme
อ่ะ Full HD พลังดิบ
ไป
Extreme นะครับ3060 ยังไว้ลายอยู่นะคิว
<chuckles>
ก็แรงอ่ะก็แรงกว่า
ก็แรงแล้ว
อ่ะ ก็แรงกว่า ก็ในระดับเท่าไหร่คิว ประมาณ 20 20 กว่า
20 20-40%
30 20 30%ตรงนี้
ครับผม
ก็แล้วแต่นะ
แล้วแต่
30 เปอร์ แต่สังเกตดูนะว่า VRAM อ่ะของ 3060 กินเยอะนะ 8.4
กินเยอะเกิน 8 ไปแล้ว เออ นะครับ
แต่ว่า frame rate ก็ตามนั้นFull HD อะไรครับ
แล้วก็ปรับ High
ปรับ High DL balance พี่ปิด frame gen แล้วกันนะ
อา
Lay High
เนี่ยเห็นเปล่า
ประมาณ 10 เฟรม
ครับ
อันนี้คือกิน9 กิกเลยนะคุณคิว
3060 ใช่ไหม โอเค
VRAM ของ 3060 กิน9 กิกเลยนะ
กิน 9 กิก ก็คือมี 12 ก็กินเยอะนะครับ มี 12 ก็มีให้กินก็กินนะ
ผมมี frame gen ครับผมต้องเปิด
ผมไม่มีผม
เพราะว่ามันมีให้เปิดก็ต้องเปิด คือถึงแม้โอเค
อืม
พอเปิดแล้วก็ตามนั้น โอเคไหม
อืม
โอเคโอเค ต่างตรงนี้
โดนไป
ขอดิบแถมด้วยแล้วกันคิว เดี๋ยวมีคนด่าพี่ว่าไม่ test พลังดิบ
ไม่
ถึงแม้จะเล่นไม่ได้ก็เถอะ
Upscale ก็ไม่เปิดเหรอ?
ใช่ อันนี้อะไรไอคิว
พลังดิบ
เนี่ยพลังดิบต่างกัน7 8ประมาณ10 เฟรม 10 เฟรมนี่คือ20 เปอร์นะ
ใช่ครับ
อันนี้คือ based on พลังดิบละ
PUBG อา
เอา Full HD Ultra โอ้โห ไอคิว นึกว่า Real World จะไม่โดนนะ
โดนเยอะเลยแฮะ
โดนเยอะเหมือนกันนะเนี่ย
60 เฟรมอะ
อ่ะ187 132 190 อันนี้ผมมองว่าแล้วแต่คนชอบ
ครับ
ถ้าในมุมที่ทุกคนเล่นกันนะอ่ะผมขอปรับแบบtexture กับ very ultra กันนะ ที่เหลือเป็น
โอเค
very low คือปรับแบบนักแข่ง
ใช่ไหม
มันสูงอยู่แล้วนะ
เออ ก็ต่างกันเป็น 100 เหมือนเดิมอะ แต่ 300 กับ 400 มองออกไหม <chuckles> อันนี้แล้วแต่นะครับ
คือ
แล้วแต่
โอ้ย ถ้าใครใช้จอ 360 เฮิร์ตซ์ก็อัพเถอะ
Ultra X8 ปรับ High
High 3ตัว
High 3 ตัว Off โอ้โฮ ก็ 20 เฟรม
ไม่ CUDA ดูเหมือนกับว่า คือต้องบอกก่อนว่า CUDA ต่างไม่เยอะแต่ผลลัพธ์ออกมาต่างเยอะ
อา
ต่าง 20 เปอร์
ใช่ เรื่องของ Gen นั่นแหละนะครับ
นะครับ
Generation
สรุปอันไหนดีนี่ โอ้โห
ดูเฟรมเอาก็ได้
25% นะ
เออเฮ้ยไม่รี
ไม่รี
ไม่รีแล้วเครื่อง นึง
ไม่รีออ to very high โอเค
ครับผม on X2 very high หมดเลย
เอ้ย same setting ว่ะมา
ไม่รีไม่รี
เฮีย
<laughs> ซื้อหวยไม่ถูกงี้
ก็กูบอกแล้วมันไม่ต่างเนี่ยเห็นปะ
อืม
ถ้าคุณใช้300อยู่คุณจะอัพทำไม
เล่น FiveM อ่ะ
เล่น FiveM คุณไม่ต้องอัพ
ไม่ต้องอัพหรอกเอาทำไม10เฟรมเอง20เฟรมเองเอ้ย10เฟรมเองไหนเห็นไหม
แต่ว่าต้องทำแต่ run ร้อยนะคุณรู้ไหมว่า FiveM มันจะไม่ต่างขนาดนี้เห็นป่ะ
รู้ไหมเอา
เนี่ยคือข้อดีมากเลยนะเว้ย
เออ
ที่ว่าไอ้พี่เปามา test ให้ดูอ่ะมึงจะได้ไม่ต้องอัพผมไม่ได้อยากขายของจนตัวสั่นขนาดนั้นถามว่าอยากขายไหมอยากขาย
ครับ
แต่ถ้าเฟรมแล้วแบบดูดิมันเบียดกันขนาดเนี้ย
จริง
เบียดกันเหมือนรถเมล์ในวันศุกร์วันฝนตกเงี้ย
อ่า
คุณจะอัพทำไมอ่ะ
จริง
แคลสเคอร์ครับ DL balance นะ
ครับผม
EPIX DL balance ครับ อันเนี้ยก็มาอันเนี้ยอย่างอันเนี้ยห่างกันมา15เฟรม
<laughs> ครับ
บนเกมที่ไม่มี frame gen
ไม่มีเฟรมใช่
แต่ฉีกอยู่นะ 15% นี่คือ10ไอ้15เฟรมบน
ก็เยอะอะ
71นี่คือ20กว่าเปอร์เซ็นต์
ใช่คือ Gen 50ที่มันออกมาเขาไม่ได้เน้นพลังดิบขนาดนั้นไง มันเลยแรง ต่างจาก30ซีรีส์ไม่เยอะ
แต่ถ้าเบรกก่อนเลยผมค่าพังเลยนะตอนเนี้ย
ไป very high เดียว
Very High DLSS 4นะ
balance
คือ300ก็รองรับ DLSS 4นะ
แต่ไม่มี frame gen
แต่ไม่มี frame gen โอเค
off นะครับ
ลองดูตรงนี้เอา100เดียวก็ถือว่าเล่นได้นะ Very High ป่ะ
โอ้เล่นได้แล้ว very high ด้วย
อันนี้140กว่า
เราอยู่คนละที่
เอาอยู่คนละที่
เดี๋ยวผมไปให้
ประมาณนี้อันนี้คือ40เฟรมป่ะ
ใช่ครับ
ประมาณนี้ป่ะ
ครับผมที่เดียวกันแล้ว
ใช่ไหม off เลยเหรอ
ครับผมพลังดิบแล้ว
ดิบก็อุ้ยดิบก็แรงนะ
ดิบผมตกลงมานิดนึง
โอ้ดิบต่างเยอะครับ ดิบต่างเยอะครับ
นิดเดียวเองครับ70ก็เล่นได้อยู่นะ
เล่นได้อยู่ครับ
เล่นได้อยู่นะ
แต่ดิบก็ประมาณนี้ประมาณนี้เล่นได้ทั้งคู่นะ
ครับ
แล้วผมจะเล่นกับ frame generation ละเอาผมเปิด 2x ก่อนแล้วกัน
ผมเปลี่ยนเป็น DL4 เหมือนเดิม balance frame gen ไม่มีเหมือนเดิม
197 200 194
ก็โอ้โหเกิน2เท่านะครับ
อันนี้คือ frame gen 2x ที่
อันนี้แค่ 2x เหรอ
5อันนี้5แค่ 2x แต่ว่าสมมติว่าผมเปิดสุดเลย
โอเค
นี่ไง อันนี้คือ 4x เต้
อันนี้คือความเวอร์นะ
4x โดยที่ไม่มี latency นะ
ไม่มีอยู่แล้วแหละ300กว่าเฟรมนะครับ
ไม่มี latency นี่เห็นไหม เชี่ยอันนี้คือวันที่
<chuckles>
ไม่มี latency นะบอกว่าไม่มี latency
ใครจะคุยด้วยอย่างเงี้ย300เฟรมอ่ะ
นะครับเอา DL balance ทั้งคู่ก่อนละเปิดผ่าน
ได้
อันนี้คืออะไรเปิดผ่านดีกว่า
เปิดผ่านเลยครับใช่
เปิดผ่านปรับสุด
DL balance เฉยๆ
โอ้แต่ต้องบอกว่าข่าวร้ายคือ IQ ได้แค่นี้
ได้แค่นี้ไม่มีอะไรแล้วครับ
IQ ได้แค่นี้
ถ้าจะมีก็คือ FSR 3 frame gen
ฮะ
ที่เปิดพึ่มขึ้นมาได้ได้แค่นั้นจริง
ไม่เป็นไรเดี๋ยวเรา test เข้าทีละแบบแป๊บนึงนะ
ได้
อันนี้คือ DL balance ทั้งคู่
ครับผมมีแค่นี้
ปิด path ไหมเผื่อมึงจะดีขึ้นเผื่อมึงจะรอดปิด
โอเคโอเคโอเค
path ไหม ปิด path
โอ้ย
โอ้ย
เฮ้ยเล่นได้แล้ว
คือต้องบอกว่า406 3 3 3060เนี่ย
อืม
ถ้าปิดไอ้ path tracing เนี่ยเล่นได้
ปิดเลไปเลยอันเนี้ย นะครับเล่นได้เป็น100 เฟรมอ่ะ เออถ้าอยากเล่นปิดเลเอานะครับ
เฮ้ยปิดเลได้ดีดีเลยนะ
เล่นได้ดีเลยอ่ะ
ต่อมาครับคุณคิว
ครับผม
เปิด path ใช่ frame gen 2x ครับ
ครับ ผมเป็น MSR
ขอคิวเป็น FSR โห
เออ60 60โอเค อืม
นี่คืออะไรวะ
พี่วาว DL Balance 2x ของผม SR 3 Balance เฉยๆอืม
ผม frame gen ผม frame gen ไอคิว SR 3 frame gen
เออแค่นั้นแหละ
ไอคิวเปิดได้แค่นั้นแหละ
อืมแล้วก็ไม่ได้ดีด้วยนะครับ
ประมาณนั้นภาพก็เละด้วย
ภาพเละภาพเละ
เพราะเปิด path ด้วย ต่อมา กูดันสุดเลยแล้วกัน 4x multi frame จะทำงาน
อืมก็มอบไป
อันนี้คือจบไม่มี
ครับ
input lag ไม่มีอะไรนะ
3 เท่าเป็นอย่างต่ำ frame rate ที่ต่างกันนะครับ เป็นปกติ ยังไงมันก็โดนอยู่แล้ว
อันนี้คือ motion blur นะไม่มีอะไร
ผมก็มีเนี่ยผมยังมีเลยนะครับ
ไอคิวยับเลย
อืม
ปิด path ให้ดูไหมปิด path ปิด path คิววะ
ผิดพลาดผิดพลาดผิดพลาด
ปิด path ก็เรียบร้อยดิวัน5060นี่แม่งโคตรแรงเลยแม่งกดออกมาโอ้โห Valorant มาที่หาย
ผมก็อาจจะขึ้นนะ
โอเค
ได้แค่นี้แหละ
ตอนนี้ถ้าปิด path อะ
ครับ
ถ้าปิด path เลยได้ทั้งคู่
อ่า
แต่แค่500แม่งเจอ multi frame gen แรงกว่าตรงนี้
ใช่
นะครับ
และภาพคมกว่าด้วยนะ
อันนี้เล่นได้ไหมเล่นได้
เล่นได้ทั้งคู่ครับ
แต่เหมือนกับ คือ300ต้องไปยืม
ไปยืม FSR
SR frame gen มาแล้วก็
ไปยืม F
Delta Force ไหม off ก่อนนะ
อันนี้ดิบครับ
ดิบนะ ดิบ40 เฟรมนะ
Full HD พลังดิบ
40 เฟรมนะถามว่า90 เฟรม Full Ultimate ยังคงไหวอยู่หรือเปล่าครับคุณคิวไหวนะครับ
ไหวดิครับใช่เล่นโอ้ยเล่นได้เล่นได้
แต่แค่500แม่งแข็งโป๊กเลยอ่ะ
ใช่คือมันเยอะกว่าแหละนะครับ
มันก็เยอะกว่าอันนี้ก็ประมาณโอ้ไม่ต้องคิดเยอะคิวนะ
ครับ40 เฟรมประมาณนี้
แป๊บนึงนะผมขออนุญาตนะขอ DL balance ให้หน่อยแล้วกันนะคิวอ่ะ
อ๋อผมก็มีเดียว balance เหมือนกัน
ผมมี frame gen อันนี้คือ DL balance ดูดิคือแบบว่าพลังดิบมันต่างกันน้อยกว่านี้นั่นหมายความว่านี่คือความแรงของคำว่า
อ๋อ อ่า
Tensor Core 5th Gen
โอ้
นี่แค่ DL balance เฉยๆนะ
ครับผม ก็คือ AI มันฉลาดขึ้นด้วยอืม
นี่คือ DL balance เฉยเล่นได้ไหมเล่นได้ครับแต่ว่าแค่มันฉีกขึ้น
อืม
ขนาด DL balance เฉยนั่นแสดงว่า Tensor ใน กูยิงตายเฉยเลยว่ะ
ใน Blackwell อ่ะดีขึ้น
กูพูดไปรีวิวไปกูยิงตายยิง Delta Force ตายเฉยแล้วโอ้โหกูตายหมดเลย
ตายเหมือนกันโอเคผมไม่มีเหรอ
กูปรับไปเลย
โอเค
เปิด frame gen ครับลั่น240ตัวใครตัวมันเห็นป่ะ
โอ้ตายแล้ว
อันนี้คือ frame gen 2x ปกติ
ครับ โอ้โห
แต่ก็แล้วแต่คือถ้าใครมีความสุขที่ตรงเนี้ย
ครับ
ดูดิ double อะ
แล้วแต่
The Last Part 2 Remaster
อ่ะ พลังดิบก่อนนะ
ดิบเลย
ดิบก่อนได้ครับเหมือนเดิมเหมือนเดิมครับ
อันนี้ก็คือประมาณนี้นะ
พลังดิบนะ
พลังดิบนะประมาณนี้นะ
นะครับ เหมือนเดิมเหมือนเดิมพลังดิบ
จะทำคอมถูก The Series อีกไหมครับคอมเครื่องแรกที่ก็คอมถูก The Series ก็ไม่เยอะเลยครับอันไหนที่รีวิวคอมถูกๆนั่นแหละครับคอมถูก The Series อันเนี้ยงัดล่างมันออกมาหมายความว่าผมเปิดแค่ DFS คิวเปิดอะไร FR Frame Gen
โอเค
Balance Frame Gen 2x ผมเปิดทุกต่างคนต่างเปิด Frame Gen นะ
ครับ
คิวเปิด FR 3 Frame Gen ผมเปิดนี่นะ
อืม โดนอยู่ดี
นี่นิ่งๆไง
<chuckles>
นิ่งๆไงเวลามีภาพมีป่ะมีอาการป่ะมีนะยี่ๆป่ะกูเห็นอยู่นะโอ้หน้าแอลลี่กูไปหมดเลย
เออ มีครับ เอเวอรี่ผมเป็นอยาก <chuckles>
ไม่เป็นไร
แล้วปกติ FSR ครับมันจะไม่คมอยู่แล้ว
เดินออกมาได้ไหมเนี่ย125 88อย่างเงี้ย ไว้ก็คือ
ก็จะเป็น Valorant นะ
นี่ก็ Valorant มาละไม่มีอะไรเลยเห็นปะนี่ motion blur ไม่มีวุ้น อันนี้เปิดให้ดูเพื่อเทียบ
เกิน2เท่า
300ต้องพึ่ง FSR 3 Frame Gen ผมเป็น Multi Frame Gen 4X ซึ่งคุณภาพภาพก็ ไม่ต้อง
ต่างกันลิบ
ต่างกันลิฟอยู่แล้วนะ
ใช่ครับ
ลิฟเลยลิฟเลย
FSR 3ไม่คมขนาดนั้นอยู่แล้วจอนะครับไม่เอานะ
วันนี้เดี๋ยวอธิบายไปว่าวันนี้
อืม
ตามคำถามคุ้มที่อัปเกรดหรือไม่
อืม
คุ้มไม่คุ้มอยู่ที่ทุกคนเลย
ครับ
ผมไม่พูดผมแค่พูดว่า500แรงกว่าเพราะมันแพงกว่าก็ต้องแรงกว่า
เป็นปกติ
สุดท้ายคุ้มไม่คุ้มแม่งอยู่ที่คนดู
ครับผม
ตัดใจดูครับบ๊ายบายเจอกันใหม่สวัสดีครับ
สวัสดีครับ